bmw e66 นะครับ 730Li รถปี 06.09 นะครับ LCI แท้ๆ ที่สำคัญคือรถมือเดียว หาแบบนี้ยากนะครับ รถนะ สภาพแบบจริงๆ สภาพสวยเลยนะครับ สีภายนอกสวยงามมาก ตัวรถนะครับ เป็นตัว LCI แล้วนะครับ ตัวรถเจ้าของจอดในที่ร่มตลอดเวลานะครับ ดูจากสีได้เลยเนี่ย คุณดูนะ สีมันเท่ากันนะครับ แลกเกอร์เท่ากันทั้งหมดนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟโค้งเดี่ยวนะครับ เป็นซีนอนจากโรงงานนะครับ สภาพสวยๆ คุณดูกันชนนะครับ กันชนเดิมๆ ไม่มีอะไร ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดอยู่นะครับ ล้อเป็นขอบ 18 นะครับ ใหม่ไม่ใหม่นะครับ เจ้าของเปลี่ยนซุ้มล้อจากของเดิมโรงงานนะครับ เข้ารูปทั้งหมด วันนี้เป็นตัว LCI แล้วนะครับ เครื่องเป็น N5 เป็น N54B30 นะครับ ตัวเครื่องผมมีการรื้อนะครับ มาทำนะครับไฮดรอลิกวาล์วนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องภายในทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเครื่องส